เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ขณะนี้เริ่มประชุมคณะรัฐมนตรีแล้ว ท่านผู้ชม
ค่ะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาเรื่องใหญ่ที่สุดของวันนี้ที่พวกคนจับตาดูกันหมดเลย ตั้งแต่ครม.เดี๋ยว บ่ายโมงครึ่ง ดีเอสไอ คณะกรรมการคดีพิเศษเย็นนี้มีดินเนอร์
ค่ะ ดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาล
ถูกไหม
ค่ะ
มันจะเป็นเหตุการณ์น่าจับตามากเมื่อเช้าที่ผ่านมาพันเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรม
นักข่าวก็ไปถามเรื่องที่เดี๋ยวคณะกรรมการคดีพิเศษจะประชุมกันเนี่ยแหละค่ะรับหรือไม่รับคดีฮั้วเลือกตั้งสวคุณทวียืนยันเหมือนเดิมว่า DSI มีอำนาจในการจะสอบคดีนี้ค่ะแล้วก็บอกว่ากกต.เป็นคนส่งเรื่องมาให้เองแล้วมีพยานหลักฐานที่เป็นตัวบุคคลเนี่ยเป็นร้อยปากค่ะแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมคือสวดูท่านจะติดใจคำว่าอังยีซองโจรใช่ไหมคะว่ามันเป็นข้อกล่าวหาที่มันดูหมิ่นเหยียดหยามเกินกว่าเหตุ
คุณทวีบอกมันเป็นภาษากฎหมาย
ไม่ได้กล่าวหาเกินจริงและ
เป็นโอกาสดีต่างหาก
ที่สวจะได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์บอกนี่มันไม่ใช่เกมการเมืองเพราะเราเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันมันต้องสามัคคีกันอยู่แล้ว
อย่างนั้นใช่ไหม
ท่านถูกกล่าวหาก็จะเขียนในเรื่องหมวดการสอบสวนไว้ ซึ่งกกต.ก็จะมอบให้ หน่วยงานอื่นก็จะมีอยู่ข้อเดียวรู้สึกจะ ในหมวดเขาก็เรื่องการสอบสวนก็คือคณะกรรมการกกต.ก็จะให้ ตำรวจหรืออัยการให้ผู้บังคับคดีหมายคืออัยการเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ ก็ไม่มีอะไร ก็ วันนี้เรื่องอำนาจสอบสวนส่วนเรื่องเนื้อหาก็ต้องไปดูก็อยากจะกราบเรียนว่าเรื่องนี้ จริงๆคดีอาญาอื่นเยอะแต่เรื่องนี้เนื่องจากมีผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษและการเลือกตั้งสวครั้งนั้นเนี่ยก็ต้องใช้งบประมาณไป 1,516 ล้านบาทนะครับที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า อำนาจอธิปไตย ทางนิติบัญญัติเนี่ย เราถูกบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ซึ่ง ก็จะเป็นการดีกับสวว่าเมื่อท่านถูกกล่าวหา ว่าการ ได้มาไม่ชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย ท่านถูกกล่าวหานะฮะ คณะกรรมการก็จะไปดูซึ่งวันนี้ก็ขอให้อธิบดีกรมสอบสวน เอาพยานหลักฐาน ให้กรรมการดูอย่างตรงไปตรงมาแต่ก็ต้องเรียนว่า เนื่องจากการประชุมเป็นความลับแล้วก็โดยเฉพาะบุคคลที่เป็นพยานเนี่ย คือหลายคนเนี่ย เขาก็เราต้องคุ้มครองครับ เนื่องจากว่าหลายคนก็รู้เห็นในองค์กรอาชญากรรมที่เขาเรียกเขาตัวเขาพูดเองนะในองค์กรการกระทำครั้งนี้ ก็สรุปว่าบ่ายนี้ก็มีการประชุมตามปกติก็เป็นคดีธรรมดาซึ่งวันนี้ก็มีคดีพิเศษอยู่มากกว่าเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ท่านบอกว่าเป็นการตั้งข้อหาที่รุนแรงเกินไป
นี่ฮะ ขณะที่คุณภูมิธรรมเมื่อเช้าที่ผ่านมา ตามคาดเลย อ่านหนังสือของคุณแสวงบุญมีนั่นแหละ คุณภูมิธรรมก็บอกว่าสุดท้าย ไปดูเถอะ กกต.เป็นคนชงเรื่องนี้มาให้ดีเอสไอเองนะ
แล้วก็บอกว่าคุณแสวง
หลังจากที่สวบอกว่าต้องให้กกต.มีอำนาจ
ค่ะ
คุณภูมิธรรมบอกก็ไปดูหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรเลย
ว่ากกต.เป็นคนชงเรื่องนี้มาค่ะแล้วก็โยนไปที่ท่านเลขากกต.คุณแสวงนั่นแหละค่ะบอก ระบุมาว่าเนี่ยมันมีมูลเหตุให้จะต้องตรวจสอบก็เพราะว่าเรื่องนี้แหละหนังสือจากกกต.แล้วก็ยืนยันว่าบอร์ดคดีพิเศษที่เดี๋ยววันนี้จะประชุมกันเนี่ยพิจารณาตามข้อเท็จจริงตามข้อกฎหมายไม่มีเรื่องกลั่นแกล้งทางการเมืองแน่นอน
แล้วก็นักข่าวคงถามเขาก็ตอบเลย
ว่าสวเนี่ยเป็นสวสายสีน้ำเงินเป็นคนของพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่า
คน ไม่รู้
คุณภูมิธรรมบอกว่าไม่รู้
คนภูมิธรรมบอกไม่รู้
หากเรื่องนี้เกิดเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่า มันเสียหายอย่างมากต่อสถาบันหลักของชาตินะครับ เพราะนั้นผมก็บอกว่าต้องอย่าใช้อารมณ์หรืออย่าใช้ความรู้สึกในการกลั่นแกล้งทางการเมือง หรืออย่าเอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องมีข้อเท็จจริงรองรับชัดเจน แล้วก็มีข้อกฎหมายอนุญาตให้ DSI ทำถึงจะสามารถทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่ ส่งเรื่องมาให้ผมเนี่ยผมก็ตกใจ เพราะว่า ข้อกฎหมายเนี่ยมันไปพูดถึงเรื่องอังยี่ซ่องโจรอย่างที่ทางฝ่ายสวเขาลิสต์ขึ้นมา ผมก็มาถามว่าเฮ้ย ใช้ข้อกฎหมายที่อย่างนี้เนี่ยมันไม่รุนแรงไปเหรอมันเป็นคำพูดที่รุนแรงก็บอกว่ามันเป็นคำพูดทางกฎหมายซึ่งมีมานานแล้วเป็นอย่างนี้ แล้วเรื่องนี้มันเข้าข้อนี้ในทางกฎหมาย เพราะนั้นก็ต้องว่าไปตามนั้น ผมก็เลยบอกว่าก็วันนี้ก็ต้องเอาข้อเท็จจริงมาให้กรรมการทั้งหมดดูให้ชัดเจนถ้า
วก็มาตั้งแท่นว่าจะฟ้องกลับเนี่ยมันเราทำให้เราหวั่นไหวป่ะ ฟ้องกลับ
เราไม่ได้หวั่นไหวอะไรนะครับ เราทำหน้าที่นะครับถ้าฟ้องต้องฟ้องกกต.เพราะกกต.เป็นคนยื่นเรื่องมาให้นะครับ ทาง DSI เนี่ยดูแล้วถ้าไม่มีมูลก็ถือว่าเราก็ต้องตัดทิ้งไป แต่ถ้าคิดว่ามันมีมูล ซึ่งในข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถึงต้องเป็นเรื่องที่สำคัญที่กรรมการ DSI ทั้ง 22 คนต้องใช้ดุลยพินิจทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริง ไม่เอาความชอบความเกลียดการเมืองทั้งหมดเนี่ยเข้ามาใส่ในการตัดสินใจครั้งนี้ ใครทำผิดจริงก็ต้องรับผิดชอบไป หรือไม่จริงก็ไม่รับผิดชอบนะครับ ไม่ต้องมานั่งปวดหัว อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราพิจารณาเรื่องนี้เราไม่ได้พิจารณาว่าสวเป็นคนของพรรคภูมิใจไทยนะ ผมยังไม่ทราบว่าใช่หรือไม่ใช่ ก็ต้องให้พรรคภูมิใจเป็นผู้ แสดงท่าทีออกมาว่าเป็นของพรรคภูมิใจไทยถึงค่อยมาว่า ไม่มีการเมืองนะเราพิจารณาเรื่องนี้ไม่ได้ไปพิจารณาว่าเป็นพรรคไหนการเมืองฝ่ายไหน
แสดงว่าถ้าเกิดเข้ากระบวนการเรื่องมันก็น่าจะอีกนานหลายปีเพราะมันมีเรื่องศาลมันไม่ใช่มันจะมาล้มล้างเร็วๆนี้อย่างที่มีกระแสข่าวใช่ไหม
เป็นไปตามกฎหมายครับ
ในสองอย่างนี้มีสวอิสระเรา คนเขาก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงเหมือนกันว่าการใช้ช่องทางของ DSI เข้ามา สอบตรวจสอบเนี่ยอาจจะเป็นการเหมือน ในอนาคตอาจจะใช้เป็นเรื่องการเมืองเข้ามาแทรกแซงกระบวนการ
ก็ต้องไปดูที่กกต.เป็นความรับผิดชอบของคุณแสวง ที่เป็นคนทำเรื่องมาตั้งแต่ต้นนะครับ
แต่แล้วเขาไม่เคลียร์ตั้งแต่ต้นมันเลย
ไม่ทราบต้องไปถามคุณแสวงอะคุณแสวงชงเรื่องมาคุณแสวงต้องคิดว่ามีเรื่องอะไรที่ควรจะให้ DSI นี่ผมเดานะเพราะไม่งั้นเขาไม่ชงมาให้ DSI ไม่ใช่ DSI ไปหาคดีมาทำนะอันนี้คุณแสวงก็ต้องชี้แจง ถ้ากระทบทางการเมืองก็แสดงว่าส่วนที่กระทบทางการเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของสวสิ ถ้าไม่คิดว่ามีส่วนก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ถ้ารู้สึกว่าอย่างนี้ปั๊บจะมีการรวนพรรคนู้นพรรคนี้จะอะไรก็แสดงว่าพรรคนั้นมีส่วนเกี่ยวข้อง
นี่คุณภูมิธรรม เดี๋ยวตามดู คือเราเหนื่อยนะ ทำข่าวในสถานการณ์อย่างเงี้ย
ในการ ค่ะ
คือมันเป็นความเชื่อนะ ว่าข้อเท็จจริงมันก็เป็นความเชื่อ ว่ามันโยงใยกันยังไง กลุ่มนั้นกลุ่มนี้พรรคโน้นพรรคนี้อะไรยังไง อาจจะการตอบคำถามเขาก็บอกมันไม่จริงเลย
อืม
ไม่โยงเลย
ค่ะ
มันเหนื่อยนะ
บอกว่าเป็นเพราะการนำเสนอเป็นเพราะสื่อ
เราสามารถที่จะถามไปตอบมาแบบเหนื่อยๆแบบนี้ ฮะ เหนื่อยไหมท่านผู้ชม สิ่งเธอทำอยู่เนี่ย ฮะ หรือยังไง
อืม
ใช่ไหม เหมือนกับที่ถามคุณอนุทินน่ะ ว่า มันตรงกันโดยไม่ได้นัดหมายผมอาจจะเป็นคนที่คุณอนุทินบอกเนี่ยคุณชี้นำอย่างประเด็นเรื่องกรณีสว
ค่ะ
ไอ้เรื่องเสียงข้างมากสองชั้นกฎหมายประชามติที่สสเข้าร่างมา ภูมิใจไทยก็เอาด้วยถูกไหม กับกรณีทำประชามติแค่เสียงข้างมากปกติ ก็ผ่านสภาไปถูกไหม
ค่ะ
ปรากฏว่าจู่ๆน้อง ภูมิใจไทยเกิดงดออกเสียง ใช่ไหม และในเวลาต่อมาสวเนี่ยเขามีกรรมาธิการพิจารณากันมา17 ครั้ง ก็เอาตามนั้นคือเสียงข้างมากธรรมดากฎหมายประชามติ หลังจากภูมิใจไทยแสดงท่าที ที่ประชุมกรรมาธิการกลับกลายเป็นเสียงข้างมากสองชั้นเหมือนเดิมเหมือนร่างกฎหมายปัจจุบันเลย แล้วหลังจากนั้นก็ยืนยันถูกไหม
อืม
และทำให้ร่างตอนนี้ อาจต้องรอ180 วัน
ค่ะ
เมื่อสภาจะหยิบขึ้นมา
ค่ะ
นี่ไงมันบังเอิญจริงๆบังเอิญอย่างไม่น่าเชื่อคุณอนุทินจะว่าผมก็ว่าผมเป็นคนคิดเยอะ บังเอิญไหม ลักษณะก็คือนี่คนคิดเล็กคิดน้อยหมดเลย อย่างประเด็นเรื่องกรณีรัฐธรรมนูญ คำว่าไม่ร่วมสังฆกรรมเนี่ยเกิดขึ้นจากพรรคไหน
ภูมิใจไทย
แล้ววิธีการก็คือถ้าเข้าสู่วาระเรื่องนี้ทำยังไง
ออกไปเลย
เดินออก
ก็คือบอกท่านประธานก่อนบอกท่านประธานยกมือบอกท่านประธานก่อนคุณชัยชนกเป็นคนบอกแล้วหลังจากนั้นก็คือออก
ขณะเดียวกันสวพอถึงเวลา ก็ปรากฏว่ามีสวยกมือบอกกับท่านประธาน
แล้วก็ออกไปเหมือนกัน
เหมือนไหม
ก็คือยกมือบอกก่อนแล้วก็ออกไป
ขณะคุณวิโรจน์ลักขณาอดิศรของพรรคประชาชนบอก คุณจะออกก็ออกไปเลยไม่ต้องทำบอกกับประธาน เหมือนไหม แล้วก็บังเอิญอีก มันก็เป็นเรื่องบังเอิญน่ะ อย่างเช่น ถ้าวันไหนภูมิใจไทยสสเข้ามาประชุม บังเอิญวันนั้นเขาใส่สีเหลือง ในเวลาต่อมาก็จะเห็นสวเขาจะใส่สีน้ำเงิน วันไหนที่ภูมิใจไทยใส่สีเหลืองสวก็จะใส่
ค่ะ
และเป็นเพียงสองกลุ่มก้อนทางการเมืองที่เวลามาประชุม มักจะมาแบบ
เป็นทีม
บังเอิญไหม
คุณอนุทินบอกว่าสีเหลืองกับสีน้ำเงินเนี่ยใส่มาตั้งนานแล้ว
ไม่ก็พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่ก็บอกบังเอิญไง
แล้วใครๆก็ใส่กัน
ไม่แต่วิธีการมาแสดงตัวน้องเห็นไหม มันดูมีวินัยอ่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมเข้าใจคำว่าวินัยใช่ไหม วินัยอ่ะ สังเกตไหม ผมก็คิดมากไปเองไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูวันนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อมันมีหลายเรื่องอย่างที่บอกไป ขณะที่เมื่อวาน ร้ายนักนะสำนักงานเลขาสภา น้องไบร์ท
เพจคลังสารสนเทศค่ะของสภานิติบัญญัติสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ของสภาผู้แทนเขาให้คำจำกัดความ
นิยามของคำว่าสมาชิกวุฒิสภาค่ะระบุว่ามาตรา
ไม่ตกเทรนเลยนะ
113 สมาชิกวุฒิสภาต้องไม่ฝักใฝ่หรือยอมตนอยู่ใต้อานัตของพรรคการเมืองใดๆ
โทษเถอะแอดมินของเพจนี้ ของสำนักงานเลขาสภาผู้แทนราษฎร อะไรมาดลใจ
ให้ต้องระบุนิยามของคำว่าสมาชิกวุฒิสภา
อะไรมาดลใจ แล้วดูสี
สีน้ำเงิน
น้ำเงินกับเหลือง คิดเยอะไหมผมคิดมากใช่ไหม ผมคิดมากใช่ไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูกัน